สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกแนวคิดน่าสนใจจาก Money Atlas กันนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสูตรลับหาเงินบริหารเงินที่เขาเรียกว่าเป็นขั้วทักษะแห่งอำนาจทางการเงินเลยทีเดียว
ค่ะ เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมาก เพราะพูดถึงทักษะสองด้านที่ดูเหมือนจะคนละขั้วกันเลย แต่จริง ๆ แล้วมันขาดกันไม่ได้เลยนะคะ
ครับผม เขามีคำคมเปิดประเด็นไว้ได้แบบชวนคิดมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ที่บอกว่าคนหาเงินเก่ง มักรอดในช่วงที่โลกยิ้ม คนบริหารเงินเป็น มักรอดในวันที่โลกพัง
โอ้โห อันนี้คมชัดมาก
แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ คนที่เข้าใจทั้งสองขั้วต่างหาก ที่จะคุมเกมได้จริง ๆ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นแบบไหน
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าต้องมีทั้งสองอย่างถึงจะเอาตัวรอดได้ในทุกสถานการณ์ งั้นเรามาลงรายละเอียดกันหน่อยดีกว่าครับ ขั้วแรกนี่คือทักษะการหาเงินใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ Money-Making Skill อันนี้จะเน้นไปทางความเร็ว ความกล้าลุย การมองหาโอกาสใหม่ๆ สร้างรายได้เชิงรุกเลย
เหมาะกับช่วงเศรษฐกิจดีๆ
ถูกต้องค่ะ ช่วงนั้นคือต้องเร่งเครื่องทำเงินให้ได้เยอะๆ เร็วๆ ไปเลย
เหมือนเป็นสายบุก สายแอคชั่นว่างั้นเถอะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วอีกขั้วล่ะคะ
อีกขั้วก็คือ ทักษะการบริหารเงิน หรือ Money Management Skill อันนี้ตรงกันข้ามกันเลยสินะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเน้นความนิ่ง ความรอบคอบ การวางแผน การรู้จักพอดีพอดีนะคะ แล้วก็สำคัญมากคือการจัดการความเสี่ยง การรักษาเงินสด
อ๋อ เหมือนเป็นสายตั้งรับ คอยคุมเกม คุมความเสี่ยง
ประมาณนั้นค่ะ คือทำให้อยู่รอดได้โดยเฉพาะเวลาเจอช่วงเศรษฐกิจฝืดๆ หรือมีเรื่องไม่คาดฝันเข้ามา
ซึ่งปัญหาที่บทความชี้ให้เห็นก็คือ ถ้าเราเก่งแค่อย่างเดียวเนี่ย มันก็ไปไม่รอดอยู่ดีใช่ไหมครับ
จริงค่ะ คือถ้าหาเงินเก่งมากๆเลย แต่บริหารไม่เป็นเลย พอเศรษฐกิจแย่ปุ๊บ
ก็เซ็งได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ เงินที่หามาได้ก็อาจจะหมดไปเลย กลับกันถ้าบริหารเก่งมาก เก็บเงินเก่งมาก แต่หาเงินเพิ่มไม่เป็นเลยล่ะคะ
เงินที่มีมันก็คงค่อยๆ หมดไปเรื่อยๆ สินะครับ สุดท้ายก็ไม่พอใช้อยู่ดี
ถูกต้องค่ะ มันก็ไปไม่ถึงไหนเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นการมีแค่ทักษะเดียว ไม่ว่าจะเป็นหาเงินเก่ง หรือบริหารเงินเก่ง มันก็ยังไม่พอจริง
ใช่ค่ะ มันเลยต้องมีทั้งสองอย่าง เพื่อให้กล้าโตและรอดเป็นอย่างที่ Money Atlas ว่าไว้
ๆ แล้วทำไมการมีทั้งสองอย่างถึงสำคัญขนาดนั้นครับ มันเป็นเพราะความไม่แน่นอนเหรอครับ
หลักๆ เลยก็คือเรื่องนั้นแหละค่ะ โลกการเงินเศรษฐกิจมันคาดเดายากจริง ๆ วันนี้อาจจะดี พรุ่งนี้อาจจะแย่
เราไม่มีทางรู้เลย100%
ใช่ค่ะ การเตรียมพร้อมแค่ด้านเดียวมันก็เหมือนเราวางเดิมพันที่เสี่ยงไปหน่อย การมีทั้งสองด้านก็เหมือนเรามีเครื่องมือครบมือ พร้อมรับทุกสถานการณ์สร้างความสมดุลให้ตัวเอง
ฟังดู make sense มากครับ และที่ทางปฏิบัติล่ะครับ พอจะมีแนวทางไหม ว่าเราจะฝึกสองทักษะนี้ยังไงดี โดยเฉพาะให้มันสมดุลกัน
บทความเขาแนะนำได้น่าสนใจนะคะ คือให้ใช้ช่วงเวลาเป็นตัวช่วยฝึก
อ๋อ ใช้ช่วงเวลายังไงครับ
ก็คือในช่วงที่การเงินเราดีรายได้เข้ามาเยอะๆ ที่เขาเรียกว่าโลกยิ้มเนี่ยค่ะ แทนที่จะเร่งหาเงินอย่างเดียว ให้ใช้จังหวะนี้ฝึกบริหารเงินไปด้วย
ฝึกบริหารเงิน เช่น
เช่น เริ่มวางแผนการใช้จ่ายให้รัดกุมขึ้น แบ่งเงินไปลงทุนอย่างมีเหตุผล กระจายความเสี่ยง ไม่ใช่ใช้จ่ายเพลินจนลืมตัว หรือทุ่มลงทุนไปที่เดียวหมดหน้าตัก
อ๋อ เข้าใจครับ คือใช้ช่วงที่ดีสร้างเกราะป้องกันไว้ก่อน
ใช่เลยค่ะ แล้วพอถึงช่วงที่การเงินฝืดเคืองหรือโลกพังล่ะคะ
อันนี้ก็ต้องกลับมาเน้นหาเงินใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ต้องกระตุ้นทักษะการหาเงิน อาจจะเริ่มจากหาช่องทางเล็กๆ น้อยๆก่อน หรือที่สำคัญคือ ลองดูว่าเรามีสินทรัพย์อะไรที่ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์เต็มที่บ้าง
สินทรัพย์นี่หมายถึงพวกความรู้ทักษะหรือ connection อะไรแบบนี้ด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ทั้งความรู้ทักษะเฉพาะทาง หรือแม้แต่คนรู้จักที่เรามี นี่เป็นการฝึกหาโอกาสแม้ในตอนที่สถานการณ์ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แล้วมีอะไรที่ควรทำตลอดไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงไหมครับ
มีค่ะ คือการอ่านเกมเศรษฐกิจอยู่เสมอ พยายามตามข่าวสาร ทำความเข้าใจว่าตอนนี้สถานการณ์โดยรวมเป็นยังไง
แล้วก็ต้องมีความยืดหยุ่นทางความคิดด้วย
ผมเรียนรู้ปรับตัวตลอดเวลา
ผมชอบบทสรุปของ Money Atlas มากเลยครับ ที่ว่าต้องหาเงินให้เก่งพอจะไปได้ไกล และบริหารเงินให้เก่งพอจะไม่ย้อนกลับมาตายตรงจุดเริ่มต้น
มันใช่เลยนะคะ สรุปได้เห็นภาพมากๆ
มันคือแก่นเลยจริง
ค่ะ มันบอกว่าโลกการเงินไม่ได้ให้รางวัลแค่คนเก่งด้านใดด้านหนึ่ง แต่กับคนที่เข้าใจจังหวะ รู้ว่าเมื่อไหร่ควรบุก เมื่อไหร่ควรถอย แล้วก็เดินไปบนเส้นทางนั้นได้อย่างสมดุล
ๆ ฟังแล้วก็ชวนให้คิดต่อนะครับว่า นอกจากหาเงินกับบริหารเงินแล้วเนี่ย ในโลกยุคนี้มันอาจจะมีทักษะขั้วอื่น ๆ อีกไหม ที่มันจำเป็นมาก ๆสำหรับความมั่นคงทางการเงินระยะยาว
เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ น่าเก็บไปคิดต่อมากๆเลยว่า จริง ๆ แล้วมันมีมิติอื่น ๆ อีกหรือเปล่าที่เราต้องให้ความสำคัญนะคะ
ครับ ก็น่าจะเป็นประเด็นที่เราได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับ